แม้ได้เล่นในบ้านเยอร์เกนคล็อปป์กุนซือชาวเยอรมนีชี้ความได้เปรียบของทีมเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก่อนบุกรังลิเวอร์พูลในศึกแดงเดือดวันอาทิตย์นี้ แม้ได้เล่นในบ้านเยอร์เกนคล็อปป์ผู้จัดการทีมชาวเยอรมนีชี้ความได้เปรียบของทีมเยือนอย่างปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจากการนำทัพเอริกเทนฮากผู้จัดการทีมชาวเนเธอร์แลนด์ก่อนบุกรังหงส์แดงลิเวอร์พูลในศึกแดงเดือดยกที่ 2 ประจำฤดูกาล 2022-23 วันอาทิตย์นี้ 23:30 น.ตามเวลาประเทศไทย ล่าสุดเยอร์เกนคล็อปป์ออกมากล่าวว่า พวกเขาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังอยู่ในฟอร์มที่ดีมากดีมากร่วมกับอาร์เซนอลหรือแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ก็ทำผลงานได้ดีเช่นกันบรรดาทีมเหล่านี้ที่ไปอยู่ตรงจุดนั้น 3 อันดับแรกบนตารางคะแนน ล้วนแต่อยู่ในมาตรฐานที่ดีมากผมไม่ได้ดูว่าใครลงเล่นบ้างในเกมที่พวกเขาเจอกับเวสต์แฮม แต่ผมคิดว่าทีมต้องมีการปรับเปลี่ยนในเรื่องขุมกำลังใช่หรือไม่ถ้าใช่นั่นก็เท่ากับว่าพวกเขามีผู้เล่นที่มีความสดมากกว่าเราซึ่งนี่คือข้อได้เปรียบกับพวกเขาแต่เมื่อเราเล่นในบ้านเราก็ต้องการพิสูจน์ตัวเองแน่นอนว่าคงเป็นเกมที่ยากมากๆในการเผชิญหน้ากับพวกเขาไม่ว่าผลจะออกมายังไง แต่เราจะเต็มที่แน่นอนสำหรับหงส์แดงลิเวอร์พูลอยู่ที่ 6 ของตารางมี 39 คะแนนจากการลงสนาม 24 นัดโดยนัดล่าสุดพวกเขาคืนฟอร์มด้วยการเปิดบ้านเอาชนะหมาป่าวูลแฮมป์ตันวันเดอร์เอ 2-0 ด้านอาคันตุกปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรังที่ 3 สะสมไปแล้ว 49 คะแนนจาก 24 นัดเกมลีกนัดที่แล้วเฝ้าบ้านขย่มจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ 3-0